คลิปนี้มาดูเหรียญพระครูนอม พรหมสโร วัดยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีสร้างในปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองสร้างมาคมชัดสวยงามเหรียญนี้อันดับแรกเหรียญนี้ต้องดูผิวเหรียญนะผิวเหรียญจะมีเส้นสายฝนนะสังเกตดูดีๆนะจะมีเส้นสายฝนวิ่งทั่วเหรียญเลยนะต่อมาต้องดูตรงนอนนูนี้คำว่านอนนูนี่จะมีเส้นเล็กๆนี่ใต้นอนนูนี้คำว่าพอพานจะมีเส้นเล็กๆข้างบนตรงหัวพอพานนี่จะมีเส้นอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูขอบด้านข้างกันบ้างนะ นี่ขอบด้านข้างจะมีรอยตัดแบบนี้นะปั๊มข้างเดียวขาดตรงหูเหรียญนี่จะมีเส้นขีดเกิดมาจากการปั๊มนะนี่มีเส้นขีดเล็กๆเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะด้านหลังจะมีรูปเหมือนพระประธานในอุโบสถของวัดยางนะ นี่ตรงนี้จะมีเขียนคำว่าสร้างในงานที่ระลึกเททองหล่อพระประธานนะตรงนี้ จะมีเขียนชัดเจนตรงนี้จะมีตอกโคดคำว่าวัดยางนะ นี่ใต้พระประธานนี่จะมีตอกโคดอยู่ ตรงขอบเหรียญนี้จะมีรอยปิ้นขึ้นมาเกิดมาจากการปั๊มของเหรียญนะนี่ตรงห่วงเหรียญนี้จะมีขอบปิ้นขึ้นมาเจาะเล็กๆแบบนี้นะ ก็จะย้ำทุกครั้งเนื่องจากที่เรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้เราไม่มีจุดประสงค์นำมาจำหน่ายนะแต่เรามีจุดประสงค์เพื่อมาทำคลิปให้รับชมกันในการศึกษานะ